เปิดภาพแพทริเซีย น้องสะใภ้ ‘ชมพู่’ ออร่าเจ้าสาวมาเต็ม ได้ฤกษ์แต่งงานในช่วงเดือนธันวาคมปีนี้แล้ว ทำเอาคู่รักสุดหวานอย่างโน้ตวิเศษ รังสีสิงห์พิพัฒน์ นางเอกสาวแพทริเซียกู๊ดตื่นเต้นกันสุดๆ ล่าสุดโน้ตได้ควงว่าที่เจ้าสาวแพทริเซียไปลองชุดแต่งงาน โดยว่าที่เจ้าบ่าวได้เผยคลิปโมเมนต์น่ารักน่ารักลงในติ๊กต็อกส่วนตัว โดยเขียนแคปชั่นว่า ว่าที่เจ้าสาวของผมโดยในคลิปดังกล่าวโน้ตได้เขียนเรื่องราวระหว่างพาแพทริเซียไปลองชุดเจ้าสาวบอกว่า ตื่นเต้นมากชุดสวยเต็มไปหมด ชอบทุกชุดเลยจนเลือกไม่ถูก ชุดไหนสวยก็ไปหมด อีกทั้งแฟนๆได้ติดตามกันอย่างได้เห็นความรักของทั้งสองที่มีให้กันทำเอาแต่ละคนถึงกับบอกว่าอยากให้ถึงงานแต่งวันนั้นเร็วๆ เรื่องงานเขาจัดได้เต็มที่ เรามี planner แต่ว่ามีอะไรอยากให้น้องเขาเคาะเลย ส่วนใหญ่ถ้าเขาเคาะได้ผมก็โอเค ส่วนในเรื่องของธีมจะแจ้งอีกครั้ง ให้สิทธิ์น้องเต็มที่ให้เขาตัดสินใจดีกว่า เราจะได้ไม่ต้องเถียงครับ ในเรื่องของความคิดไม่ตรงกันไม่ค่อยมีครับจริงๆ ก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ เพราะส่วนใหญ่ความคิดหรืออะไรแบบนี้มันค่อนข้างตรงกันหมด ตอนนี้ได้ประมาณ 60% แล้ว อยู่ในขั้นตอนที่ตื่นเต้นอยู่ครับ คุยเรื่องสร้างครอบครัวก็คุยกันในระดับหนึ่ง ส่วนในเรื่องของแหวนไม่พอดีนิ้วขนาดใหญ่ไปก็ต้องปรับ ซึ่งตอนแรกก็จะวัดแต่ไม่รู้ว่ารู้สึกให้เขาก่อนแล้วค่อยเอากลับมาปรับ ก็เป็นแหวนของคุณแม่ครับ จากงานแต่งเล็กๆ เริ่มใหญ่ขึ้น ก็คุยกันแพทก็อยากจัดงานเป็นกันเอง แล้วพอเราเริ่มชวนคนมาจากเล็กๆ มันก็กลายเป็นค่อยๆใหญ่ขึ้น แต่ผมว่ากลางๆดีกว่า ก็จะชวนแต่เพื่อนที่รู้จักที่ภูเก็ตก็ไม่แน่ แต่อย่างที่บอกว่าเราอาจจะมีมากกว่า1งาน หรือประมาณ2งาน ถ้าเป็นที่ได้ครับ อยากมีลูก 2-3 คนให้ทันน็อตวิสรุต พี่ชายก็อยากปล่อยให้ไปตามธรรมชาติ แต่ผมก็อยากมีน้องสัก 2-3 คน ก็อยากให้เท่าพี่ชายเพราะหลานๆที่บ้านก็10คนแล้วครับ ถามว่าคุยกับน้องหรือยังก็อย่างที่บอกว่ามีความคิดค่อนข้างตรง พอบอก 2-3 คนเขาก็โอเค